รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นข่าว เย้
สวัสดีค่ะวันอาทิตย์แบบนี้กลับมาเจอกับพวกเรา3คนในรายการ
สวัสดีค่ะ ลูกโลกโลกของลูกๆทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งเวลาดีแบบนี้เจอกับน้องฟรานเช่นเดิมค่ะ
ลูกโลกโลกของลูก กันค่ะ
แนนครับ
และช่วงแรกของเราเราก็จะมาเล่าข่าวกันเหมือนเคยเพราะว่าช่วงแรกของเรามีชื่อว่า เป็นข่าว
ลูกโลกของเราในวันนี้ช่วงเป็นข่าวเกาะกระแสความดัง สัมภาษณ์ความรู้สึกกับพี่ๆ The Voice ซีซั่น3 และใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วกับการผจญภัยครั้งใหม่ ของก๊วนไดโนเสาร์น้อยทั้ง 12 ตัว ที่งานไดโนป่วนก๊วนหรรษาปี 4 ช่วงข่าวสัญจร ผู้สื่อข่าวจิ๋วจะพาไปสัญจรกันที่งาน ชมภาพยนตร์รอบสื่อมวลชน เรื่องโดราเอมอน Stand by Me ช่วงอยากรู้อยากเห็นถึงคิวที่เราจะหาคำตอบให้กับน้องฟลุกที่ถามมาว่าสมองมนุษย์แตกต่างกับสมองโลมาอย่างไร ปิดท้ายกับช่วงเปิดโลกผู้สื่อข่าวจิ๋วภาคสนาม จะพาเราเปิดหู เปิดตา เรียนการทำโมเดลอาหารที่ My Food Model จะสนุกขนาดไหนห้ามพลาดนะครับ
ข่าวแรกของพี่นะคะอยากรู้จังเลยว่าสังเกตกันไหมว่าช่วงนี้นะมีเวทีประกวดร้องเพลงเยอะมากๆเลยค่ะเรียกได้ว่ามีพื้นที่ให้คนออกมาแสดงความสามารถเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับที่โด่งดังเปรี้ยงป้างแล้วก็เป็นจุดสนใจมากที่สุดนะครับ คือรายการ The Voice Thailand นั่นเองนะครับนั้นดูทุกวันอาทิตย์เลยล่ะครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่แนนต้องชอบอย่างแน่นอน เพราะว่าพวกเราสามคนได้ไป สัมภาษณ์พี่ๆจาก The Voice Season 3
ใช่แล้วดีเลยค่ะเราจะได้รับรู้ถึงแรงบันดาลใจของเขานะคะแล้วก็ความมุ่งมั่นความพยายามของพี่ๆแต่ละคนที่จะเดินมาถึงจุดเนี้ยแล้วก็แบบว่าสง่าผ่าเผยตรงจุดนี้ได้นะคะเราไปดูกันเลยดีไหม
ไปกันเลย
ไปเล
ไปกันเลย
ย
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ๆจาก The Voice Season 3 ครับ สวัสดีครับ ขอถามก่อนเลยนะครับว่าพี่ๆแต่ละคนเนี่ยรู้สึกไงที่ได้มาประกวดในครั้งนี้ครับ
ก็ตื่นเต้นนะครับดีใจนะครับแล้วก็สนุกสนานได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากรายการครับ
ครับก็ รู้สึกอายเด็กไงไม่รู้ว่าเด็กเขาพูดคล่องกว่าผม ก็ ดีใจครับที่ได้เข้ามาประกวดในรายการนี้ครับได้ประสบการณ์มากมายครับผมเยอะแยะครับ
ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ครับ แล้วก็พี่ๆแต่ละคนนะครับได้แรงบันดาลใจยังไงครับถึงมาร้องเพลงครับ
สำหรับตัวพี่เองเนี่ย ก็พอดีพี่ดูในเดินออกจากบ้านแล้วก็ทางทีวีก็เปิดพงศิษฐ์คัมภีร์อยู่ที่นี่พี่ก็ เป็นจุดเริ่มต้นชอบเขาก็เลยหัดเล่นดนตรีร้องเพลงตั้งแต่ตอนนั้น
ครับ
สำหรับพี่นะครับก็ ดูติดตามตั้งแต่ซีซั่นแรกครับผมก็เห็นเขาเข้าไปประกวดกัน ก็ เป็นจุดประกาย ที่อยากให้เราอยากลองมาประกวดในรายการนี้ดูครับผม
สำหรับพี่ก็จะเป็นพี่นนท์ซีซั่นแรกครับ พี่ก็ชอบเขา แล้วก็อยากเป็นเหมือนเขาก็เลยมาครับ
แล้วพี่ๆทั้ง 3 คนรู้สึกไงครับที่ได้มายืนบนรอบ final ครับ
ก็ ภูมิใจนะครับภูมิใจที่อย่างน้อยเราก็ยังมีความสามารถในสายตาคนอื่นอยู่ แล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็สนุกกับมัน
ก็ ดีใจครับที่ได้เข้ามาถึงในรอบ final ครับผม ก็ ทุกคนทำดีหมดครับ ไม่ว่าจะ คนอื่นที่ผ่านเข้ามาในรอบ final หรือเปล่าแล้วก็คนที่ตกรอบไปแล้ว ทุกคนทำเต็มที่หมดครับ ก็ เหมือนเราเป็นตัวแทนของทุกๆคนที่ เข้ามาประกวดในรายการ The Voice นะครับ ก็ ดีใจครับที่ได้เป็นตัวแทนของทีม
ค่ะแล้วขอถามฝากไปถึงน้องๆนะคะหลายคนที่เขาแบบว่าอยากจะร้องเพลงแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าเขาจะมีความสามารถพอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้ฝากกำลังใจหรือว่าแนะนำวิธีที่จะทำให้เขาแบบว่ากล้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จริงๆแล้ว ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอก จริง ๆ แล้วเราสามารถฝึกฝนได้ ถ้าเกิดน้องๆทางบ้านเนาะถ้าชอบอยากจะทำอะไรอยากเป็นนักดนตรีอยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักกีฬา เริ่มที่จะทำก่อน เริ่มที่จะรักกับมัน ลองทำกับมัน ใช้ชีวิตอยู่กับมัน ใช้เวลากับมันเยอะๆ แล้วก็ มันจะเชื่อว่ามันจะถึงฝันแน่นอนครับ
ก็ ทุกคนมีความฝันเหมือนกันทั้งหมดครับผมก็อยู่ที่ แต่ละคนจะฝันอยากจะเป็นอะไร ทำให้มันทำกับมันให้เต็มที่ครับผม และ โอกาสอาจจะไม่ได้ มาเหมือนกันทุกคนครับผม ขอให้ทุกคนไขว่คว้า หากท่านมีโอกาสนะครับ ก็ไขว่คว้าไว้ครับผม ทำให้เต็มที่ครับ
และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้ง 3 คนจากรายการ The Voice Season 3ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆเขาเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นที่จะเดินตามความฝันให้สำเร็จ ยังไงเพื่อนๆ ก็เอาไปเป็นตัวอย่างนะคะ
โอเคกันมาถึงข่าวนี้กันบ้างเลยดีกว่านะครับ กับงานไดโนป่วนก๊วนหรรษาปี 4 รุ่นระทึกไปกับการผจญภัยครั้งใหม่ของไดโนน้อยทั้ง 12 ตัวนะครับ กับภารกิจอันยิ่งใหญ่ของบิ๊กซ่าจี๊ดจ๊าดติ๊ตีปุ๊บปั๊บเป๋อเหลอหนุ่งหนิง พร้อมเพื่อนใหม่นิ้งหน่องเป๊อปั๊บโป้งเหน่งแจ๋วแหววก๊อบแก๊บและโตเต๋ที่มารวมพลเพื่อช่วยกอบกู้ธรรมชาติกลับคืนสู่โลก
ใช่แล้วค่ะ พบกับละครเวทีเต็มรูปแบบนะคะสำหรับเด็กและก็ครอบครัว ซึ่งจัดขึ้นมาเป็นปีที่ 4 แล้วค่ะ ในชื่อไดโนป่วนก๊วนหรรษาตอนตะลุยดาวน้อยสีน้ำเงิน โดยได้แรงบันดาลใจนะคะมาจากนิทานเรื่องดาวน้อยสีน้ำเงินอีกด้วยค่ะ
และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกม กมายเรียกได้ว่าเป็นงานที่น่าสนใจและน่าสนุกมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ โดยที่งานนี้นะครับจัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 25 มกราคมนี้ หรือน้องๆ นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/panforkids ครับ
ใช่แล้วค่ะและช่วงหน้าช่วงข่าวสัญจรรอเราอยู่แล้วนะคะเจอกันค่ะ
เจอกันครับ